นะครับท่านประธานแล้วก็ โดยเฉพาะทราบว่าเป็นอะไรนะก็ขอให้ท่านนำไปเคารพบูชาเพื่อให้เกิดสิทธิมาราช ของเราที่สร้างขึ้นในครั้งนี้นะเหล่าพี่ๆทหารกล้าทหารศึกขุนศึกทั้งหลายนะฮะสวยงามงดงามมากถ้าไม่มีพี่ๆวันนี้ก็ขอกราบขอบคุณนะฮะทุกท่านทุกภาคส่วนทุกผู้ทุกนามนะไม่สามารถเอ่ยชื่อเอ่ยนามท่านได้ทั้งหมดโดยเฉพาะท่านประธานในพิธีนะครับท่านคน
ตรามหาราชกรุงธนบุรี ตอนเป็นพระยาตากแสนลำบากเป็นหนักหนา เริงพลานอยุธยาต้องตีฝ่าจากธานีสงคราม
รายการ วิทยุออนไลน์เฟซบุ๊กก็เลยทัก ใช่พี่พลาเมื่อ 30 ปีที่เจอกันคนเดียวกันหรือเปล่ามาเที่ยวมะยมชิด ตอนนั้นก็ มาถึงที่นครนายกก็ มืดแล้วตอนนั้นท่านเป็นดีเจ วิทยุฟังไปถึง กรุงเทพเลยบางขุนเทียนเลย ฟังรายการพี่ ก็ติดตามมอบ เงินบางเดี๋ยวผมขอมอบเงิน บางส่วนให้ชมรมสื่อมวลชนจังหวัดนครนายก แล้วก็มอบเงินสนับสนุนจัดงานกับพี่พลา 10,000 บาทสื่อมวลชน 5,000 บาท ครับยังไงก็ พวกเราก็ ช่วยเหลือกันต่อไปเป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนกันเป็นพี่เป็นน้องลุงป้าน้าอา ญาติกันในทุกๆวงการทั้งยางพาราทั้งลูกทุ่งจะตั้งใหม่คือชมรมวิทยุออนไลน์ Facebook ใช่ไหมสมาคมสหพันธ์ชาวสวนยางแห่งประเทศไทยกยท.มีทั้งหมด 63 จังหวัด
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ